แม่ครับกลับมาแล้วครับอาหารเที่ยงมีเออแม่แม่ครับ
เออ
แม่ไม่เป็นไรครับ
เอ้าก้ามาแล้วเหรอลูกแม่เผลอหลับไปอ่ะแม่ยังไม่ได้ทำข้าวกลางวันไว้ให้เลยอ่ะเดี๋ยวแม่ไปรีบทำให้นะรอแป๊บหนึ่ง
เออ อ่า เอ่อไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกครับแม่แม่นอนพักเถอะนะครับแม่เป็นไรครับเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าให้ผมพาไปหาหมอไหมครับ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคนแก่มันก็นอนเยอะแบบนี้ละลูกเดี๋ยวแม่ไปรีบทำกับข้าวให้ดีกว่าเพราะลูกจะได้รีบกลับไปทำงานอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่เดี๋ยวผมไปซื้อหมูปิ้งกินก็ได้ว่าแต่แม่เหอะแม่กินข้าวเช้าหรือยังครับเนี่ย
เออแม่ต้มข้าวต้มกินแล้วลูก
แล้วกินยาหรือยังครับ
จ้าแม่กินแล้วตอนนี้แม่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่จะต้องกลับไปทำงานแล้วนะลูก
ฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับแม่แม่หยุดงานไม่ใช่หรอ
คือแม่รับจ็อบพิเศษน่ะทำความสะอาดบ้านหลังเขาแบบเดียวก็เสร็จแล้วลูก
แม่แม่ต้องพักบ้างนะครับแม่จะรับงานพิเศษทำไมงานทำความสะอาดเนี่ยมันไม่ใช่เบาๆนะครับแม่แถมแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วยอ่ะ
นี่ถึงแม่จะอายุเยอะอะแต่แม่ก็ยังแข็งแรงนะลูกอย่าดูถูกแม่แบบนั้นสิก้า
แม่ครับผมขอโทษนะครับที่ยังดูแลแม่ไม่ได้ที่ยังทำให้แม่ลำบากแบบนี้อะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโทษตัวเองเลยนะ
เดี๋ยวผมเก็บเงินได้เมื่อไหร่ผมจะรีบเปิดร้านขายของแล้วเราจะขายของอยู่ด้วยกันสองคนนะครับแม่
จ้าแม่จะรอวันนั้นลูกของแม่ทำได้แน่นอน
แม่รอผมก่อนนะครับผมจะทำให้ได้ผมจะรีบเก็บเงินครับแม่
อืมลูกแม่เก่งอยู่แล้วแหละงั้นเดี๋ยวจะสายแล้วแม่รีบไปทำงานก่อนนะลูกแม่ขอโทษนะที่ไม่ได้ทำข้าวกลางวันไว้ให้
ไม่เป็นไรครับแม่แม่ไม่ต้องห่วงผมนะครับ
งั้นแม่รีบไปก่อนนะลูกนะ
เออเดินทางปลอดภัยนะครับแม่
จ้า
เออเฮ้ยสุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับดูหนังตอนต่อๆไปของเรื่องที่ทุกคนอยากดูได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเพียงทุกคนกดไปที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็จะเจอกับแอดแท็กชื่อเรื่องของหนังที่ทุกคนกำลังดูอยู่ทุกคนสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนครับแต่ทุกคนก็จะเจอกับตอนอื่นๆของหนังเรื่องนั้นสามารถรับชมได้ทุกตอนแบบง่ายๆกันเลย
กลับไปกินข้าวบ้านงั้นเหรอ แกเห็นไหมโรงอาหารก็มี มีซื้อข้าวกินเหล้า
เออคือว่าผมอยากประหยัดเงินนะครับเสี่ย
ทำไม เงินเดือนที่ฉันให้แกไม่พอใช้เหรอฮะ
เออก็ก็พอใช้ครับเสี่ยแต่ผมอยากเก็บเงินไว้เยอะๆผมมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านขายของให้แม่ผมนะครับ
เปิดร้านขายของ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะทำได้
เออเออ
รับเงินเดือนจากฉันเดือนละเก้าพันชาติไหนวะจะเปิดร้านให้แม่ได้แม่แกคงลงนรกไปก่อนแล้วมั้ง
เออเสียครับ
ทำไม พูดความจริงรับไม่ได้เหรอถ้าฉันไม่เห็นว่าแม่แกเคยไปทำความสะอาดให้บ้านฉันแล้วก็ฝากแกเข้าทำงานกับฉันฉันไม่รับแกหรอกเว้ยฉันไม่อยากจะร่วมกันน้ำหน้าอย่างแกไปหางานอะไรทำได้ฉันอุตส่าห์ให้งานทำมีเงินเดือนให้แต่ดันไม่ตั้งใจทำงาน
เออผมผมก็ตั้งใจทำงานแล้วนะครับเสี่ย
พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงแต่แกกลับมาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเนี่ยนะ
คือก็แค่วันนี้วันเดียวอะครับ
ไม่ต้องเถียงคืนฉันเห็นแกเลทเวลาพักอีกเมื่อไหร่ฉันไล่แกออกแน่ครั้งเนี้ย
เออเสี่ย
เข้าใจไหม
เออ เข้าใจแล้วครับเสี่ย
จำไว้ฉันอะมีบุญคุณกับแกกับแม่แกขนาดไหนถ้าพวกแกสองคนไม่มีฉันตอนเนี้ยพวกแกสองแม่ลูกคงได้ไปนั่งขอทานกันแล้วมั้ง
เออเออ
ฉันนี่มันทำบุญคนไม่ขึ้นจริงๆดูอย่างงี้เก็บหมามาเลี้ยงมันยังจะดีกว่านี่แหละนะแม่แกมันคงทำตัวไม่ดีผัวมันเลยทิ้งสุดท้ายได้หอบลูกมาลำบากแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
เออเสี่ยครับ อย่าพูดถึงแม่ผมแบบนั้นเลยนะครับเออ
ทำไม แกจะทำไมกับฉัน ฮะ
ไม่ ไม่หรอกไม่มีนะครับ
ว่าไง น้ำหน้าอย่างแกและแม่แกมันเป็นได้แค่ขี้ข้าแบบนี้แหละ
เอ้ยไม่เป็นไรนะเว้ยก้า อย่าคิดมากนะเว้ยเพื่อน
สักวันฉันจะเก็บเงินเปิดร้านให้แม่ให้ได้และฉันจะเดินมาลาออกต่อหน้ามันเลย
เออ สู้ๆเว้ย
ทำไมวะ รวยกว่าเป็นเจ้านาย ทำไมต้องพูดจาอะไรแบบนี้ด้วยวะ ทำไมต้องมาด่าแม่ฉันด้วยแม่ฉันจนแล้วไปหนักหัวมันเหรอ
เออไอเสียเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละแกอย่าไปใส่ใจมันเลยเว้ยเครียดซะเปล่า
เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่ฉันจะเก็บเงินได้สักทีวะ ฉันทนเห็นแม่ฉันลำบากอีกแล้วไม่ได้วะแกรู้ไหมตั้งแต่ฉันเกิดมาจนฉันอายุขนาดเนี้ยฉันยังไม่เคยเห็นแม่ฉันอยู่ทำงานเลยด้วยตอนเด็กแม่เคยพาฉันไปทำงานด้วยฉันเห็นแม่โดนคนอื่นด่าเห็นแม่โดนคนอื่นใช้ฉันตั้งเป้าหมายว่าสักวันฉันต้องเปิดร้านหรือทำอะไรสักอย่างให้แม่ฉันไม่ต้องเป็นลูกน้องใครอีกแต่ จนป่านนี้แล้วฉันก็ยังทำไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยแต่แกก็ทำเต็มที่แล้วนะเว้ยฉันเห็นแกได้เงินเดือนเก้าพันเอามาใช้แค่เดือนละพันเก็บตั้งแปดพันโอ้โหแบบแกนี่ก็สุดๆแล้วนะเว้ย
ขนาดฉันทำขนาดเนี้ยแม่ฉันยังต้องลำบากเลยเมื่อไหร่กันวะ เมื่อไหร่ที่ฉันจะทำให้แม่ฉันได้สบายสักทีวะ
เอาน่าก็ใกล้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใกล้อะไรกันเล่าเปิดร้านอย่างน้อยก็สองสามแสนตอนเนี้ยฉันยังมีเงินเก็บสักห้าหมื่นได้มั้ง
คิดในแง่ดีดิวะอย่างแกมีตั้งห้าหมื่นแล้วด้วยฉันห้าร้อยยังไม่มีเลยเนี่ยสู้ดิวะเพื่อนเครียดไปแบบเนี้ยช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะเว้ย
อืม
ช่วงนี้ก็อดทนกับไอ้เสียนี่ไปก่อนแล้วกัน
อืมฉันจะทำไงได้วะก็คงต้องอดทนต่อไปไปรีบทำงานเถอะว่ะอยากรีบกลับบ้านไปหาแม่แล้วว่ะ
เออเออไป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 
อืมเหลือตรงไหนบ้างวะ
โอ้ย อืม
เอ้ยป้าป้า
เอ้ย
ป้า หยุดก่อน ป้า วันนี้วันอาทิตย์นี่ ทำไมวันนี้ป้ามาทำงานด้วยหรอ
โอ้ยมาสิลูกป้ารับจ็อบน่ะ
ป้า แต่นี่ป้ารับจ็อบมาหลายจ็อบแล้วนะ หยุดบ้างก็ได้ นี่ป้าจะรับจ็อบเยอะไปไหนเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกบ้านหลังแค่เนี้ยทำความสะอาดแป๊บเดียวก็เสร็จเดี๋ยวป้าก็จะกลับบ้านแล้ว
ป้า ป้าจะเอาเงินไปใช้อะไรนักหนาเนี่ย ป้าเป็นหนี้เหรอป้า
อ่าป้าไม่ได้เป็นหนี้หรอกลูกแต่ป้าอยากให้ลูกชายป้าสบายไม่อยากให้ลูกชายป้าต้องไปเป็นลูกน้องเขา
โถป้า เด็กอะก็ให้มันหากันเองเถอะ ป้าแก่แล้วนะ พักผ่อนเถอะ ขืนป้าทำงานหนักแล้วเป็นอะไรไปอะหนูก็ซวยดิ หนูเป็นคนดูแลป้านะ ต่อจากเนี้ย หนูจะลดวันทำงานของป้าลงแล้วนะ ให้ป้าทำงานแค่วันเว้นวันก็พอ
เอ้ยไม่เอานะลูกไม่เอานะป้าขอทำงานเหมือนเดิมนะนะ
แต่ป้า ป้าอายุเยอะแล้วนะ แถมอีกอย่างอะเวลาป้าทำงานก็ช้าป้า
เออ
คือหนูขอโทษนะ มันไม่เหมือนกับหนุ่มๆสาวๆที่เขามาทำงานกันนะป้า ตอนนี้ไอ้พวกนายจ้างอ่ะ มันก็อยากให้งานเสร็จไวๆอะป้า หนูต้องขอโทษนะ ที่ต้องลดงานป้าลงจริงๆอ่ะ
เออเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมลูกเดี๋ยวป้าจะทำให้ดีขึ้นเดี๋ยวป้าจะทำให้เร็วขึ้นนะ
โถป้าคะ ป้าช่วยเข้าใจหนูหน่อยสิ
ป้าป้าทำได้จริงๆป้าทำได้จริงๆนะลูกอย่าลดวันทำงานของป้าลงเลยนะ
ป้า แต่ป้าอายุเยอะแล้วนะ ป้าจะทำอะไรมันก็ช้าอึดอัดอ่ะ หนูว่าป้าพักผ่อนเยอะๆ อยู่บ้านให้ลูกเลี้ยงได้แล้ว
แต่แต่ป้ายังทำได้จริงๆป้ายังทำได้จริงๆนะลูกไม่เชื่อดูดูเดี๋ยวป้าทำให้ดูนะนี่นี่นี่เออ
อะเอ้า ป้า ป้าเป็นไรอ่ะ ป้า ป้า